สวัสดีจ้ามาจะมาลุ้นฮานอยของวันที่ยี่สิบสี่ตรวจของวันที่ยี่สิบสามก่อนเนาะจ้ะเฉพาะจิตเพิ่นออกหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ว่าสั่นห้าศูนย์ของแม่มลาศูนย์ห้าตรงนี้ไปเข้าอยู่เฉพาะจิตเพิ่นแล้วจ้ะเด้อ กาชาดห้าเก้าสี่กับศูนย์สามศูนย์สามตรงนี้ของแม่มลาเป็นสามศูนย์ตรงนี้ไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นเก้าสี่ก็เป็นตัวนี้จ้ะตัวนี้เก้าสี่เข้ากาชาดเนาะจ้ะเนาะเข้าตัวนี้เข้าตัวนี้เข้าตัวนี้ งามเนาะสามศูนย์ศูนย์สามแต่ว่าไปอยู่กาชาดพี่น้อง พิเศษสองสี่ศูนย์กับสี่แปดเลขแม่มิลาบ่เข้าได้อจ้ะเด้อแต่ว่าตรงนี้เป็นศูนย์ ศูนย์สี่เนาะสูตรคำนวณจากบนออก ของบนปกติเข้าศูนย์สี่ของแม่มิลาไปเข้าอยู่พิเศษก็ถือว่าเข้าเนาะจ้ะเนาะเขาเอาไปสามน้อย สี่แปด โอ้เข้าปกติหนึ่งหาเกตกับสองหนึ่งตรงนี้เต็มเต็มแล้วแต่เนาะของปกตินี่ของแม่มิลาเป็นหนึ่งสองตัวชนอยู่แบบนี้มาว่างแบบนี้แบบนี้ แบบนี้เข้าเต็มเต็มตัวเน้นของแม่มิลาหนึ่งสองตรงนี้ของเพื่อนออกสองหนึ่งของแม่มิลาเป็นหนึ่งสองวาสัน เลขเข่าหน่อยคู่มันนี่ก็แต่เข่าตัวเน้นหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ วี พี หาสี่หากับสามสามเลขแม่มิลาบอกเข่าแล้วจะเด้อเบิ่นของแม่มิลาจะสองสองหนึ่งหนึ่งนวดออกสามสามกับสี่หาสี่กับหาอยู่ลักเดียวกันละจ้ะ มื้อนี้เลขเข่าหน่อยคู่เนาะจ้ะเนาะไปเข่าอยู่น้อยต่างๆผีน้อยเทิงผีหาศูนย์ศูนย์หาศูนย์สามเก้าสี่เนาะเข่าตะศูนย์สี่สี่ศูนย์จุดนี่กับ จุดนี่เนาะพี่น้องว่าบ่ นี่เข่าตัวเน้นก็ดีใจแล้วเข่าตัวนี้กินขนมเต็มเต็มเอาว่างไว้ตรงนี้ รุ่นต่อของวันที่ยี่สิบ สี่กันจ้า บอกมาเข้ากับพานเนาะแต่เนาะไปสามน้อยกับพ่อพี่น้องหลายน้อยหลายมันเมื่อยหลักสิบหลักหน่วยนี่คือน้อยรวม หลักสิบได้สองได้ศูนย์ได้เจ็ด หลักหน่วยได้หกได้ สี่ได้หนึ่งเลขศูนย์คือมาอยู่นี้เลขศูนย์คือดับพี่น้องว่าเนาะมันเลขออกสามสามแม่มิลาชอบส่วนตัวศูนย์หลักสิบว่าสัน เลขดับเด้อตัวนี้พี่น้องชนตัวนี้แน่ตัวนี้แน่ สองหก ศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งพี่น้องศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เลขศูนย์เนาะจ้ะเนาะชอบตัวนี้ตัวนี้ชอบเลขศูนย์เป็นหลักสิบ เบิ่งมันจะมาบ่ วิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูดที่ที่สองกับหก วิ่งรูดได้ที่สองกับศูนย์กับสี่กับหกตัวนี้ชอบส่วนตัวบ่มีตัวนี้ดับ แต่ว่าชอบออกเบิ่นเนาะจ้ะเนาะคงจะมาศูนย์หลักสิบบางที่ออกแบบนี้แบบนี้ตัวชอบแม่มิลาสี่ตัวหน้าแคปหน้าจอตรงนี้ไปน้อยต่อน้อยก็จะเป็นประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง หลักสิบหลักหน่วยของปกติไปได้ทุกน้อย อยากไปแต่ปกติและ วี ไอ พี ก็ได้ พี่น้องสังเกตเบิ่งตัวเลขมัน พิเศษหลักสิบหลักหน่วย ปกติหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบชนแล้วจะเด้อนี่ หลักสิบได้สองได้สามว่าสั่นได้สองได้สามเป็นหลักสิบหลักหน่วยได้สี่ห้าหกสี่ห้าหกจับคู่ได้หกคู่พี่น้อง ซีซีจากพิเศษจ้ะซีซีจากจุดนี้หกหกจาก วี ไอ พี ไปได้ทุกน้อยเลขเบิ้ลพี่น้องสองสองเอาอันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนจ้ะนี่หลักสิบได้สองได้แปดได้เก้าว่าสั่นได้สองได้แปดได้เก้าตรงนี้เลขสองจะได้ตรงนี้เลขแปดถ้าตรงนี้เป็นเลขแปดตรงนี้จะเป็นเลขสองจ้ะหลักหน่วยสองสามสี่สองสามสี่เป็นหลักหน่วยจุดนี้ก็เข้าดีพี่น้อง จุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้เอาวิ่งรูดที่สองกับหกว่าสั่นเอาหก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 มาจากตรงนี้จ้ะหกหกมาจาก วี ไอ พี สองสองมาจากจุดนี้จะมาบอเลขสองสองเอาประมาณนี้นะจ๊ะเนาะไปน้อยต่อน้อยก็สิเป็นประมาณนี้นะจ๊ะบ่รู้ว่าเขาบ่แม่นเวลาบริสุทธิ์เบิ่งนะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตรวจเอาขอเฮงปังๆแล้วเจอกันในคลิปต่อไปแม่มิลาลาวสตาร์ลงให้แล้ว พี่น้องลาวสตาร์กับเขาลาวพัฒนากับเขาสำหรับของวันที่ยี่สิบสามแล้วจ้ะเนาะลาวพัฒนากับเขาลาวสตาร์กับเขาลาวสตาร์ออกบ่ายสามสี่สิบห้านาทีพี่น้องเข้าไปชมเบิ่งประมาณนี้จ้าเลือกกันทุกวันเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆจ้า